มาทั้งกล่องนะครับเพื่อนๆมาทั้งกล่องแบบนี้เลยนะครับใครจะเหมาทั้งกล่องนะครับยินดีมากๆเลยนะครับร้านตี๋นะครับตรงไปตรงมาในการเปิดเผยราคานะครับเพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับนี่ก็คือมาทั้งกล่องไปทั้งกล่องเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเปิดเผยให้เห็นรายชื่อไม่ได้นะครับเพื่อนๆเปิดเผยให้เห็นรายชื่อไม่ได้นะครับ มาทั้งกล่องและไปทั้งกล่องนะครับ โอเค ที่เพื่อนเห็นต่อไปนี้นะครับก็คือเหรียญนะครับ มาร้อยเหรียญเลยนะครับมาหนึ่งร้อยเหรียญเลยนะครับ เรือหงส์นะครับโบราณนะครับสองห้าสองศูนย์นะครับ เรือหงส์โบราณสองห้าสองศูนย์โบราณแบบนี้เลยนะครับมาดูกันนะครับตี๋ซื้อมาเท่าไหร่ร้อยเหรียญนะครับเพื่อนๆและตี๋ขายออกเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งบาทนะครับสองห้าสองศูนย์เรือนะครับ มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆซื้อมาหน่วยละสามบาทนะครับทั้งหมดสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆส่งมาขายทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนะครับมานับกันนะครับหนึ่งร้อยเหรียญนี้จะเป็นของใครนะครับตี๋ขายออกนะครับเพื่อนๆรับซื้อมาที่สามร้อยบาทนะครับขายออกที่ห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจนะครับเอาไปเลยครับร้อยเหรียญนะครับเหรียญละห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบนะครับมาคะสภาพนะครับ มาแบบไม่เลือกเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบนะครับมาแบบไม่เลือกนะครับก็ไปแบบไม่เลือกแบบนี้เลยนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ เป็นแบบนี้นะครับร้อยเหรียญนะครับ โอเคซื้อมาสามนะครับขาย ห้านะครับตรงไปตรงมานะครับ ได้ทั้งร้อยเหรียญในราคาแค่ห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆก็จะคุ้มมากๆเลยนะครับ ห้าสิบเหรียญแล้วนะครับ มาทั้งกล่องนะครับไปทั้งกล่องแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้สูงเกินไปละแสดงว่าครบแล้วนะครับ โอเค รีบๆเลยนะครับ สามนาทีนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ โอเคครับอีกนิดเดียวแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับเพื่อนห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทครับ ได้ทั้งห้าร้อยเหรียญได้ทั้งร้อยเหรียญเลยนะครับไปสะสมต่อเลยนะครับ มาไวไปไวนะ